สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่วัดศรีอุบลนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลนะครับ
Squeeze your damn balloon. Squeeze your damn balloon.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่วัดศรีอุบลนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าพระอุโบสถนะครับ วัดศรีอุบลรัตนาราม เป็นที่นมัสการพระแก้วบุษราคัมนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ต่อไปกัน
วัดศรีอุบลรัตนาราม หรือวัดศรีทอง ซึ่งอยู่ในตัวเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เป็นวัดสำคัญชนิดหนึ่งของอุบล เป็นสถานที่ประดิษฐาน พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง คือพระแก้วบุษราคัม ซึ่งเป็นพระพุทธปฏิมากร ปางมารวิชัย ตำนานเล่าว่าพระวอพร้อมด้วยบุตรหลานของพระตาคือท้าวคำผง บรรพบุรุษผู้ก่อตั้งเมืองอุบลราชธานี เป็นผู้อัญเชิญมาจากกรุงศรีสันทนาคนทุต
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเข้าไปในโรงเรียนมูลนิธิวัดศรีอุบลรัตนารามนะครับ ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีครับ
Squeeze your damn balloon. Squeeze your damn balloon. Let me see you squeeze it. Squeeze it.
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในโรงเรียนวัดศรีอุบลรัตนารามนะครับ ผมเรียกย่อๆเอา
รอรอ
ครับอันนั้นมันย่อมากๆเลยครับ ก็
ชื่อย่อโรงเรียนเนาะ
โรงเรียนนี้ก็จะรับสอนตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงป หกนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมจะเริ่มชิบหายแล้วครับ
พี่กัดเอ้ยแมวกัดพี่
มาแล้วครับตัวกวน
มันกัดตรงนี้นี่
นะนึกว่าเรารู้พี่กลัวแมวไหมเอามากอดคอ
โอ้ย
พี่กลัวแมวไหม
ไม่
ไม่กลัวเนาะ
เออ มาสัมภาษณ์แมวกัน
คุณอยู่โรงเรียนนี้สบายไหมครับ
อ่ะ
ตอบตอบเมียวเมียวเมียวสิ
อ่าว้าวว้าว
สัตว์ตบเกียน
มาต่อเรื่องของเรา
เรื่องของเรานะครับ ก็คือโรงเรียนนี้นะครับ มีสอนก็บอกไปแล้วนะครับ ว่ามีมไหนถึงมไหน เอ้ย ไม่ใช่ ตั้งแต่ชั้นไหนถึงชั้นไหนนะครับ อ้าวไปแล้ว แขกรับเชิญของเรา นะครับ ก็มีอยู่แปดสีนะครับแปดห้องนะครับ ห้องที่หนึ่งนะครับ
มึงพูดซ้ำหรือเปล่า
สีเขียวเปล่าครับ
แน่ใจ
แน่ใจครับ
อัดแล้วดิ
ผมรู้ครับ
อีหลีบ่
ครับ
มึงพูดซ้ำนะเว้ย
ยังครับ ผมเพิ่ง ผมผมเพิ่งพูดตอนที่ว่า
แน่ใจ
ผมเพิ่งพูดตอนที่ว่าสอน
อ่าอ่า
ชั้นไหนถึงชั้นไหนครับ
เออพูดไปต่อ
ครับ ห้องหนึ่งนะครับ ก็มีสีเขียวอ่อนนะครับ ห้องสองสีแดงนะครับ ห้องสามสีน้ำเงิน ห้องสี่สีส้ม ห้องห้าสีชมพู ห้องหกสีเหลือง ห้องเจ็ดสีเขียวเข้มนะครับ ห้องแปดสีฟ้านะครับ ก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ อาคารนะครับ ก็จะมีอาคารรัชดาภิเษกนะครับ ก็สอนตั้งสอนป ห้า กับป หก นะครับ ทุกห้อง แล้วก็อาคารกาญจนาภิเษกนะครับ ก็สอนป สอง กับป สาม นะครับ ส่วนอาคารศรีอุบลนะครับ ก็สอนป หนึ่ง อย่างเดียวนะครับ แต่อีกตึกหนึ่งนะครับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน มันอยู่ในหลีบมากเลยครับ อยู่ข้างในข้างใน
มันรวมกันหรือเปล่า
มันจำชื่อไม่ได้ ไม่ใช่ครับ อยู่ข้างหลังนี่ครับ
อ๋อ ทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ตึก
สี่ตึกครับ
สี่ตึกนะครับ มี เอ่อ
มี มีเอออะ
เป็น โรงเรียนนี้มีจุดเด่นคืออะไร
คือผมรู้สึกว่าจะสกปรกมากนะครับ
คิดว่าโรงเรียนนี้กว้างไหม
ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่
เพราะว่าตึกเยอะมากนะครับ
ใช่ อ๋อ เหรอ
สวัสดีครับ บ๊ายบายน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อแฟ้มค่ะ
อยู่ชั้นไหนครับ
อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
น้องจบจากโรงเรียนนี้น้องจะไปเรียนต่อไหนครับ
โรงเรียนเบญจมมหาราชค่ะ
อ๋อครับ เอ พี หรืออะไรครับ
เอ พี ค่ะ
อ๋อครับ น้องชื่ออะไรครับ
มาม่าครับ
อยู่ชั้นไหนครับ
ปหกครับ
ห้องไหนครับ
ทับแปดครับ
จะต่อโรงเรียนอะไรครับ
อืมอืมเป็นเฉลิมพระเกียรติครับ
โอ้เฉลิมพระเกียรติ
จังหวัดอะไรอะ
จังหวัดอุบลนี่แหละเฉลิมพระเกียรติ
ขอนแก่นครับ
เอาเหรอ
ครับ
เอาบักตูนบักตูนบักตูน
<laughs> บอกตูนเดียว
เฮ้ยบักตูนบักตูนเพื่อนกูมันก็ไปต่อเฉลิมพระเกียรติโอ้แม่งกูก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาใหม่
Yes, I've been black, but when I come back, you know.